ช่วงนี้นะคะ Zoom Fund Flow กับคุณณัฐวุฒินะคะ จากกรุงไทย เอ็กซ์สปริง ค่ะคุณณัฐวุฒิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณณัฐวุฒิสัปดาห์นี้โอ้โห มีทั้งแบบว่าราคาทองคำ silver ทำ all time high นะคะ หุ้นไทยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เป็นอย่างดี flow ต่างชาติก็เหมือนจะเข้ามาแต่เนี้ยคุณณัฐวุฒิมีข้อมูลว่าเอ้ย แพงไปหรือเปล่านะ move ของต่างชาติที่เข้ามาในตลาดไทยอาจจะไม่ใช่เซ็ตแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเจาะรายละเอียดนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะเจอกันเรื่องของการประชุม Fed นัดแรกของปี คุณณัฐวุฒิมองว่าเราควรจะโฟกัสอะไรดีคะกับนัดแรกของปีนี้ที่ก็มีหลายประเด็นเข้ามาเป็นความเสี่ยงค่ะ
คือในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันเรื่องดอกเบี้ยผมว่าคงไม่ได้มีนัยยะอะไรเพราะว่า
อืม
ทุกคนก็คาดกันอยู่แล้วว่าคงจะคงดอกเบี้ยนะแต่ว่า
คงค่ะ
วีคหน้าเนี่ยมันเป็นการประชุมที่อาจจะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่มันถึงรอบในการ เขาเรียก rotation
อา
ตัวของ member สมาชิกที่มี
อา
สิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงนะครับแล้วหน้าตาของคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะถ้าดูจากตารางนี้นะจะเห็นว่า ด้านล่างนะคนที่เปลี่ยนแปลงนะจะเห็นว่า คนที่เข้ามาใหม่เนี่ย5คนนะครับภายใน5คนเนี่ยมี
อืม
hawkish 2คนที่เข้ามาแต่ hawkish 2คนตรงนี้เนี่ย มันก็ไปออฟเซตกับคนที่ออกไปด้วยเพราะว่าในด้านขวาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยคนที่ hawkish 2คนก็ถูกผลักออกไปแปลว่ามันก็เน็กกันพอดีนะแต่ key สำคัญมันอยู่คนหนึ่งที่มาจากฟิลาเดลเฟียเนี่ยคุณอนาโพซันคนนี้เนี่ย
ค่ะ
เข้ามาแล้วเขามีทิศทาง dovish ที่ เข้ามาด้วยนะกลายเป็นว่าปีนี้เนี่ย ถ้านับจากจำนวนของคน dovish เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็น5ที่นั่งนะจากปีที่แล้วอยู่4ที่นั่งสิ่งนี้เลยทำให้เราต้องตามต่อว่าไอ้รอบประชุมวิปหน้าเนี่ยถ้าออกมาคงดอกเบี้ยจริง ไส้หนังการลงมติเป็นยังไงเช่น เอกฉันท์ไหม ถ้าไม่เอกฉันท์เสียงเป็นเท่าไหร่ถ้ามันออกมา7-5โอ้ตอนนี้ตลาดกังวลตายเลยว่าไอ้ที่มองว่าจะลดดอกเบี้ยช่วง
อืม ค่ะ
เดือน6นะอาจจะเร็วกว่านั้นหรือว่าอาจจะมีการเพิ่มจำนวนครั้งในการลดดอกเบี้ยมาคือถ้าเป็นภาพแบบนี้
อืม
โอกาสที่ตลาดจะชิฟวิวเรื่องดอกเบี้ยกลับมาลงอีกครั้งหนึ่งก็จะมีเพราะงั้นดอลลาร์ที่วันนี้อ่อนมาระดับหนึ่งเนี่ย วีคหน้าอาจจะอ่อนต่อเนื่องไปได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อ่ะถือว่ามีการ Rotate Fed Member กันในรอบเปิดปีเลยนะคะ คุณณัฐวุฒิเพราะฉะนั้นแหมถ้ารอบนี้นะคะเราเห็นวิวแล้วว่าท่าทางไทม์ไลน์ของการลดดอกเบี้ยมันใกล้เข้ามาแบบนี้มันจะมีผลต่อเม็ดเงินของ flow รายใหญ่ยังไงบ้างคะ
คือเรื่อง flow แน่นอนว่าดอลลาร์ถ้ามันยังอยู่ที่ทางของการอ่อนมันก็จะเห็นภาพของการ
อืม
หักออกมาจากฝั่งสหรัฐแล้วก็ไหลไปทองคำไหลไป
ค่ะ
สกุลเอเชียนะทองคำเราก็เห็นราคาแล้วนะฮะว่าโอ้ไม่หยุดจริงๆนะทองคำขึ้นมาจนจะ
อา ค่ะ <chuckles>
5,000 แล้วจริงๆ
อืมๆ
ถ้าถามว่าเรามองว่ามันแพงไปไหมก็ถ้าดูจากเป้าหมายที่เราทำไว้คือจริงๆเราประเมิน long term 5,100นะแต่ว่าเราประเมิน
อืม
quarter หนึ่งเนี่ยว่าควรจะอยู่ราว 4,700 เพราะงั้นกรอบมันคือ
อืมๆ
4,700 ถึง 5,100 ตรงนี้ต้อง trading แล้วนะครับไม่ใช่ว่าจะถือทั้งหมดแล้วคือถ้าต่ำกว่า 4,700 ลงมาเนี่ยสัก
อืมๆ
5% ให้มันมีupside หน่อยเนี่ยก็กลับไปซื้อได้ ถ้า over 5,100 ขึ้นไป ตรงนั้นคุณก็ต้องลดน้ำหนักมันอีกนะครับ เพราะว่าราคาทองที่ปรับขึ้นมาตรงนี้ถือว่ามันมาเร็วจริงๆ แล้วก็มันตอบรับกับปัจจัยที่เราคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าเนี่ยไปค่อนข้างเร็วเกินไปนะเพราะงั้นราคาทองคำตอนนี้อยู่ในจุดที่สูงนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าด้วยภาพปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งดอลลาร์ฝั่งสถานการณ์ในสหรัฐเองเนี่ยมันบีบให้ยังไงทองคำเองเนี่ยก็จะค้างอยู่ในระดับสูงแบบนั้น เพราะงั้นเราก็แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเลิกเล่นทองคำนะเพียงแต่ว่าคุณต้องปรับมาเป็น trading แทนแล้วกันนะครับ
โอเค เพราะฉะนั้นก็มีผลต่อ flow นะคะ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐยังคงอ่อนค่าแต่ระดับของ ราคาทองในตอนนี้ไม่ใช่การ invest แต่เป็นการ trading นะคะ เรามีข้อมูลเมื่อคืนนี้ก็มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญเลยอยากมาดูกันซะหน่อยนะคะ เจาะลึกกันในแต่ละตัวเลขกันหน่อยว่ามันสะท้อนยังไงบ้างคะกับเศรษฐกิจณปัจจุบันในตอนนี้ค่ะ
คือเมื่อวานเนี่ยมันมีออกมาอยู่2ส่วนใหญ่ๆนะฮะอย่างแรกคือเรื่องของ
อืม
Fed เติมสภาพคล่องนะครับเราเห็นรูปซ้ายนะคือเราเห็นเราเคยคุยเรื่อง
ค่ะ
Fed พยายามจะแก้ไขความตึงตัวตลาดระยะสั้นด้วยการเติม
ค่ะ
QE เข้าไปนะเมื่อวานก็ทำอีกนะแล้วเรา
อา
7,000 กว่าล้านเข้าไปนะเขาเติมเข้าไปยังซื้อเหมือนเดิมนะยังซื้อพันธบัตรระยะสั้นแต่ว่าผลพลอยได้เนี่ยคือปริมาณเงินในระบบสหรัฐในรูปด้านล่างเนี่ย M2 เนี่ยมันก็ขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆงั้นถ้าคนในสหรัฐได้รับเงินเข้ามามากขึ้นแล้วก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวเขาก็จะเติมเข้ามาอย่างนี้มากขึ้นสิ่งที่เขาทำเขาก็จะใช้เงินพวกนี้ไปหายิวไว้จะไม่ถือเงินสดนะเพราะว่าถ้าถือไว้เนี่ยเงินใหม่เติมเข้ามาเรื่อยๆเงินสดที่คุณถือไว้มันก็จะลดลงเพราะฉะนั้นเขามักจะไปผูกไว้กับสินทรัพย์มันเลยทำให้ถ้ายังเป็นภาพแบบนี้เนี่ยหุ้นสหรัฐนะที่วันนี้สูงแล้วเนี่ยก็ยังคง
อืมๆ
อาจจะยังอยู่ในจุดที่มันก็ยังแพงแบบนั้นต่อไปได้จากภาพของสภาพคล่องที่ถูกเติมเข้ามา แต่สิ่งนี้เนี่ยมันทำให้เกิดอีกหนึ่งภาพสำคัญก็คือเราเห็นการรายงานตัวเลข GDP ออกมาด้วยนะครับอันนี้เป็นครั้งที่3นะครับ
ค่ะ
quarter 3ครั้งที่3ครั้งสุดท้ายนะออกมาสูงนะทุกคนอาจจะรู้แค่นี้แล้วจบนะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเฮ้ยมันมีรายละเอียดภายในที่น่าสนใจกว่านั้นเยอะ GDP ที่สูงเนี่ยโตจาก consumption ที่สูงเนี่ยโตจาก2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกคือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ AI นะ information เนี่ยอันดับหนึ่งเลยกลุ่มที่2ก็เกี่ยวข้องกับ
อืม
wealth effect ก็คือ finance and insurance เราจะเห็นว่า wealth effect จากการที่ตลาดหุ้นสหรัฐมันบูมเนี่ยมันก็ทำให้คนมี wealth ตรงนี้สูงขึ้นและทำให้ GDP เองก็ถูกผลักดันขึ้นมา2กลุ่มนี้เป็นตัวร้าย
อืม
ทีนี้พอเราดูอีกนิดหนึ่งนะในรูปด้านซ้ายที่เป็นตารางเนี่ย เราดู GDP เราเห็นแล้วโต 4.4% แต่สิ่งที่เราดูอีกด้านหนึ่งคือ GDI GDI ตัวนี้เนี่ยวัดจากรายได้ที่เขาทำงานแล้วเขาได้รายได้เข้ามา
ค่ะ
ปกติ GDP กับ GDI มันต้องล้อตามกันนะ
อืม
คุณได้รายได้มาเท่าไหร่คุณใช้จ่ายไปเท่านั้นก็ล้อตามกันไป แต่ถ้าเมื่อไหร่สองตัวนี้มันห่างกันมากอย่างเนี้ย quarter นี้เนี่ยมันห่างกันถึง 2%แบบนี้น่าห่วงห่วงเพราะว่า รายได้ที่เอาไปใช้จ่ายเนี่ยมันไม่ได้ถูกเกิดจากเรื่องของการทำงานนะการทำงานยังแย่เพราะว่าถ้าดูในตารางด้านล่างจะเห็นว่ารายได้ที่หักภาษีหักตัวของเงินเฟ้อไปแล้วเนี่ยเขาต่ำมากเลย 1.5% ต่ำสุดในรอบ 9 quarter แปลว่าอะไรแปลว่าคนทำงานส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ย มีรายได้น้อยมาก แต่ที่ยังสามารถ
อืม
consumption ได้เหตุเพราะว่าเขา ได้ wealth effect จากตลาดหุ้น ถ้าวันใดลองคิดภาพบรรลุไปว่า AI peak out ตลาดหุ้นเริ่มไม่ไปต่อ เริ่มปรับฐานลงมา
อา
GDP ที่ดีวันนี้จะฟุบลงมา นั่นคือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่นะครับ เพราะงั้นต้องระวังนะครับว่ามันมีหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างในความอ่อนแอของ GDP เนี่ยยังมีให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับ
โอเคค่ะโอ้โฮนี่พอเราได้เห็น GDP วัดรายจ่ายแต่พอมาดู Real GDI นะโอ้โฮนี่ชัดเลยนะคะเป็นอีก indicator หนึ่งเลยนะคะที่เราได้เห็นการวัดรายได้ที่เขาเอาไปจ่ายให้กับคนทำงานนั่นหมายความว่าภาพในตอนนี้ของคนสหรัฐเองไม่ได้ชัวร์ใช่ไหมคะพอเห็นตัวเลข GDP ประกาศครั้งที่3ก็ไม่ได้ชัวร์ว่าเออเศรษฐกิจมันดีจริงมันเป็นแค่ฐานที่ต่ำจากรอบก่อนๆเท่านั้น
ครับมันเป็นเหมือน K-shape อะไอคนที่อยู่ใน Wall Street เขาก็รวยไปไอคนที่ทำงานส่วนใหญ่เขาก็จนแต่เมื่อไหร่ที่
อาๆ อ๋อ
Wall Street เริ่มหากำไรไม่ได้
อา
แล้วต้องมาพึ่งพิงรายได้จากการทำงานเนี่ยก็คือ consumption จะฟุบลงมานะ
อืมมันก็จะกลายเป็น K เส้นล่าง นั่นเอง ตอนนี้ K เส้นบนกำลังทำงานของเขาอยู่กำลังแบบ
ใช่
happy journey ของเขาอยู่
ใช่
แต่ถ้าเขาถูกกระทบมาจากการหา wealth ของตลาดหุ้นไม่ได้ เขาจะมากระทบกับ K เส้นล่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับถูกครับ
โอ้โฮ ภาพชัดมากเลยค่ะคุณณัฐวุฒิทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของ ทิศทางของค่าเงินบาทนะคะทำไมสัปดาห์นี้ค่าเงินบาทสวิงแรงมากเลยค่ะ แข็งก็แข็งเลย
แรงใช่
กลับมาอ่อนก็อ่อนแบบจำกัดจำกัดค่ะ
คือผมว่าต้นสายปลายเหตุวิ่งที่ผ่านมามันมีเรื่องเยอะนะกรีนแลนด์เนี่ยโอ้โหต้นสัปดาห์อีกเรื่องท้ายสัปดาห์อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะงั้นความเหวี่ยงผ่านดอลลาร์ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้บาทดูเหวี่ยงแต่โดยเทรนด์โดยรวมนะฮะยังคงเป็นแข็งค่าอยู่เมื่อเช้าก็มีความพยายามจะ
อืม ค่ะ อืม
อ่อนกลับไปแต่ว่าไปได้ระดับหนึ่งก็เริ่มถูกถอยลงมาใหม่คือภาพโดยรวมเรามองเหมือนเดิมนะครับว่าบาทต้องแข็งนะดอลลาร์อ่อนบาท
อืม
ก็ต้องแข็งต่อบาทแข็งดีต่อ flow ไหลเข้าไทยอันนี้เราย้ำเสมอว่าถ้าบาทแข็งจะหนุน
อืมๆ
flow ไหลเข้ามาแต่เวลา flow ไหลเข้ามาต่างชาติจะเลือกนะครับไปตลาดพันธบัตรหรือจะไปตลาดหุ้น
อืมๆ
ก่อนหน้านี้เรากลับมาเชียร์หุ้นเพราะว่า ตลาดหุ้นที่ valuation เคยตึงตัวเนี่ยมันผ่อนเนื่องจากหุ้นเราลงไปพักฐาน
ค่ะ
แต่เพียงแค่ระยะเวลาไม่กี่วันเนี่ยหุ้นเรา rebound เร็วมากนะครับ
อืม
จนทำให้ไอ้ที่บอกว่ามันไม่ตึงตัวแล้วเนี่ยรูปซ้ายเราเห็นว่าไอ้ earning yield gap ที่เคยสูงเนี่ย วันนี้มันลงลงลงซะจนมันต่ำเส้นสีฟ้า ซึ่งเราประเมินว่าผลตอบแทนของการลงทุนตลาดหุ้นไม่ควรต่ำกว่าเส้นสีฟ้า 5.6% วันนี้เขาให้แค่ 5.4 แบบนี้แพง ถ้าแบบนี้แพงเนี่ยก็ต้องแนะนำว่าปรับ รูปแบบนะไม่ลงทุนนะก็ต้องปรับมาเป็นการเก็งกำไร เก็งกำไรในกลุ่มที่สอดรับกับภาพของความตึงตัวของตลาดหุ้นด้วยนะก็คือ valuation ที่มันแพงแบบนี้เนี่ยคุณก็ต้องโยกเข้าไป dividend yield หรือไม่ก็เข้าไปพวกที่เป็น defensive หน่อย dividend เราก็เชียร์ K-Bank BA Bank นี่อาจจะมีงบที่ออกมางบจริงๆผมจำได้วิธีเราคุยเรื่องงบว่างบมันอาจจะดูไม่โอเค
ใช่
แต่ว่าเราไม่ได้เก็งกันเรื่องงบ
ค่ะ
เราเก็งกันเรื่องของการทำ
อา
capital management นะครับภาพนั้นยังอยู่นะวันนั้นเราเลือก K-Bank อยู่นะ BA ก็ยังเป็น yield ที่อีกตัวหนึ่งที่สูง แล้วก็ defensive growth นะฮะ WHA นะครับรายได้เขาประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เขามีลุ้นจากเรื่องของ Data Center ที่ มีโอกาสที่ quarter 4 quarter ที่แล้วปีที่แล้วมันดูดี ปีนี้อาจจะต่อ แล้วก็เมื่อเช้าเราเห็นตัวเลขส่งออกไปแล้วนะครับว่า
อืมๆ
คาดไปนิดเดียวเองออกมาจริงขยายตัวมาเพราะฉะนั้นถ้าส่งออกดีแบบนี้เนี่ยกลุ่มนิคมก็น่าลุ้นอีกต่อเนื่องกันไปนะครับ
โอเค งั้นเราก็ยังคงทวนการบ้านเดิมก็คือเราไม่ได้เก็งเกี่ยวกับตัวเลขของผลประกอบการ แต่เราเก็งกับตัวของ Capital Management ของเขานั่นเองนะคะ ทีเนี้ยที่มีความน่าสนใจก็คือว่าเราจะต้องมีการปรับพอร์ตของเราให้มันตอบรับนะคะกับสภาพคล่องของหุ้นไทยที่มันตึงตัว แต่อยากได้คำตอบในเชิงว่าถ้าไม่เข้าหุ้น พันธบัตรของไทยยังมีโอกาสที่ดีหรือไม่คะในช่วงนี้ค่ะ
ระยะสั้นวันนี้เนี่ยเราเห็นยิวไทยตัว10 ปีขึ้นมาเกือบ 2% นะฮะ
อืม
ก็สอดครับกับที่ต่างชาติเขาขายบอนด์แล้วเข้าหุ้นในช่วงที่หุ้นมันขึ้นมานะ
ค่ะ
ก็ทำให้ยิวมันเลยลอยขึ้นมาสูง แล้วผมเริ่มเห็นสัญญาณว่าต่างชาติก็เริ่มกลับไปสนใจแล้วไอ้ตรง2ใกล้ๆ 2% ตรงนั้นนะ
อา
เพราะงั้นแปลว่าถ้าเก็งกำไรเนี่ยมีโอกาสเรื่อยๆ 2% ก็เข้าไปซื้อบอนด์ได้บ้างนะครับในจังหวะที่รอว่าหุ้นมันแพง แบบนี้นะซื้อบอนด์ไทยแถวๆ 2% ได้
อืม
งั้นถ้ายิวลงไพขึ้น ลงมาสัก 1% กว่าๆหรือว่าตลาดหุ้นเริ่มกลับมามีผลตอบแทนที่น่าจูงใจกว่าเนี่ยก็ค่อยสวิตช์จากตลาดบอนด์มาไว้ตลาดหุ้นเพราะงั้น การใช้เครื่องมือตลาดพันธบัตรเองเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะที่เหมาะสมกับสภาพวันนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้แนะนำว่าให้ถือยาวเพราะว่า
อือฮึ อา
อย่างแรกคือดอกเบี้ยเราต่ำแล้วนะครับลดไปกว่านี้คงไม่เยอะแต่ว่ามันก็มีบางจังหวะที่มันสามารถไปพักได้อย่างเช่นณตอนนี้ที่ยิวมันขึ้นมาเกือบๆ
อา
2% ก็เข้าไปถือได้บ้างนะครับตรงนี้ในเรื่องบอนด์
อืม ความน่าสนใจของตลาดบอนด์บ้านเราอะ1เขาอาจจะมองว่า SET มันตึงๆแล้วนะคะอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งเหตุผลที่2มันมีรอบข้างอะไรไหมคะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออมาที่บอนด์ไทยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คือตัวบอลไทยเนี่ยจริงๆ ปีที่แล้วโดดเด่นเพราะว่าเขาทำ triple gain ให้กับต่างชาติได้เยอะเพราะงั้นถ้าต่างชาติจะเก็งบาทยังไงในบอลมันอยู่ในสายตาอยู่แล้ว
อา อา อืมๆ
แต่มันก็จะมีบางช่วงนะที่ถ้ายิวต่ำไปเนี่ยเขาก็ จะเลือกมาที่หุ้นแทนนะแล้ววันไหนที่ยิวมันเริ่มกลับมาสู่จุดเดิมอีกครั้งอย่างปัจจุบันเนี้ยบาทยังคงแข็งดอลลาร์ยังคงอ่อน
อืม
flow ยังเข้ามาแต่หุ้นยังไปไม่ได้โอกาสที่มันจะถูกบีบให้ไปที่บอลมันก็มีสูง2วันที่ผ่านมาผมเห็นต่างชาติซื้อบอลเนี่ย วันหนึ่งเกือบตกหมื่นล้านนะครับแต่ว่ายิวยังไม่ได้ลงมากเพราะงั้น
โอ้โฮ อา
มันอาศัยจังหวะแบบนี้เข้าไปร่วมด้วยกับเขาได้ผสมโรงกับเขาแล้วเขาซื้อเราซื้อด้วยอย่างเงี้ย
อืมๆ ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันครับ
อาโอเคได้เลยค่ะนั่นหมายความว่า จังหวะด้วยดอกเบี้ยต่ำบาทแข็งด้วยมันเลยเป็นอีกหนึ่ง star ที่ทำให้ต่างชาตินี้เข้ามานะคะแต่ volume เขาต่อวันหมื่นล้านแต่ก็ไม่ได้ส่งผลในแง่ของตัวการปรับเพิ่มขึ้นสักเท่าไรใช่ไหมคะ
ยังครับเพราะว่า
ยัง
ค่อนข้างจะ ใหญ่แต่ว่ายังถึงว่ายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงยิวที่มันลงมา
อืม
เร็วมากนักเท่าที่ผมเห็นก็ยังคงค้างอยู่แถว 1.9 1.8 ไปปลายๆยังได้อยู่
อืม
ถ้าต่ำกว่า 1.5 อย่างเงี้ยลงมาเงี้ยผมว่าอันนั้นอาจจะเริ่มแพงแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราตรงนั้นค่อยมาดูกันอีกทีแต่ว่าระยะสั้นตรงนี้ก็ผมว่าโซนใกล้ๆ 2%เนี่ยก็เข้าไปถือได้บอล10
น่าสนใจ
ปีนะก็
อา
น่าจะเข้าไปตรงนั้นได้เหมือนกัน
โอเคได้เลยค่ะจะได้ไปวางแผนว่าจะมีผลิตภัณฑ์ไหนที่มันตอบโจทย์กับระยะสั้นแบบนี้กับช่วงที่บอนด์บ้านเรากำลังอยู่ใน performance ที่โอเคอยู่ณตอนนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณณัฐวุฒิด้วยนะคะ
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันข้อมูลแบบลึกๆกับคุณณัฐวุฒิอย่างนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์เลยนะคะปิดท้ายสัปดาห์เพื่อจะได้ดูว่าวีคหน้าเนี่ยแนวโน้มของโฟลว์จะไปในทิศทางไหนบาทยังคงแข็งค่า SET Valuation เริ่มตึงๆนะคะเริ่มตันๆแล้วต่างชาติในตอนนี้เข้ามาหาผลตอบแทนจากพันธบัตรอายุ10ปีเรานักลงทุนรายย่อยตามโฟลว์ได้ค่ะแหมโฟลว์ต่างชาติเข้ามาขนาดนี้แต่ไม่ได้ถือยาวนะคะเอาแค่10ปีก่อนเนี่ย 1.92% ได้ในช่วงระยะสั้นแบบนี้นี่คือโอกาสที่เราจะใช้ role model ของ flow ต่างชาติมาปรับวิธีในการลงทุนของ flow ในพอร์ตของเรานะคะ